ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนที่ขุนเขาโอบกอดท้องฟ้า และสายหมอกยังคงเป็นปริศนา มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าบ้านหินผา ตั้งอยู่ณเชิงเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยหินรูปทรงแปลกตา ผู้คนในหมู่บ้านนี้เชื่อว่า หินทุกก้อนมีจิตวิญญาณ และบางก้อนก็กำลังหลับไหล รอคอยเวลาที่จะตื่นขึ้น กลางหมู่บ้านมีศิลาขนาดใหญ่สีเทาเข้มก้อนหนึ่ง ชื่อว่าศิลานาคราช มันมีรูปทรงที่คล้ายกับงูยักษ์ที่ขดตัวแน่น ดวงอาทิตย์จะส่องกระทบมันในยามเช้า ทำให้หินก้อนนี้ดูราวกับเกล็ดงูที่กำลังทอประกาย ทุกคนเคารพศิลานาคราช แต่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ อยู่มาวันหนึ่ง ความแห้งแล้งครั้งใหญ่ก็มาเยือนบ้านหินผา แม่น้ำเหือดแห้ง พืชพันธุ์เฉาตาย ผู้คนเริ่มสิ้นหวัง เมธี ชายหนุ่มผู้มีจิตใจบริสุทธิ์และศรัทธาแรงกล้า ตัดสินใจไปอ้อนวอนต่อศิลานาคราช เขาคุกเข่าลงต่อหน้าหินเย็นเฉียบนั้น และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ว่า ท่านศิลานาคราช หากท่านมีชีวิตจริง ได้โปรดตื่นขึ้นมาเถิด ได้โปรดเมตตาชาวบ้านหินผาด้วย พวกเรากำลังจะตายเพราะความแห้งแล้งนี้ หากท่านคืออสรพิษแห่งวารีจริง ขอจงนำน้ำกลับคืนมาสู่แผ่นดินนี้เถิด เมธีอ้อนวอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่เช้าจนค่ำ โดยไม่ละความพยายามใดๆ เลย เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงลอยอยู่เหนือหัวของเมธี ทันใดนั้น ศิลานาคราชก็เริ่มสั่น เสียงดังแผ่นดินไหวเบาๆ รอยแตกเล็กๆ เริ่มปรากฏบนผิวหินสีเทาเข้ม แล้วรอยแตกเหล่านั้นก็ขยายออกอย่างรวดเร็ว พร้อมกับมีไอน้ำเย็นจัดพวยพุ่งออกมาจากรอยแยกนั้น ชาวบ้านที่ออกมาดูต่างตกตะลึง เมื่อเห็นว่าหินก้อนใหญ่กำลังลอกคราบอยู่ เปลือกหินภายนอกแตกหลุดออกเป็นชิ้นๆ เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน มันคืองูยักษ์ขนาดมหึมา ที่มีเกล็ดสีเขียวมรกตเรืองแสง ดวงตาของมันเป็นสีเหลืองอำพันที่สว่างวาบ มันไม่ได้ดุร้าย แต่มองมาที่เมธีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ อสรพิษยักษ์ชูคอขึ้นสูงเสียดฟ้า และเมื่อมันอ้าปาก น้ำบริสุทธิ์มหาศาลก็ไหลทะลักออกมาจากปากของมัน ราวกับเป็นน้ำตกขนาดย่อมๆ สายน้ำนั้นไหลลงสู่แม่น้ำที่แห้งขอดอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้า แม่น้ำก็กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง เมธีและชาวบ้านต่างก้มลงกราบด้วยความเคารพและความยินดี น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้มพร้อมกับสายฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมาในเวลาต่อมา งูยักษ์นั้นมองดูหมู่บ้านที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง จากนั้นมันก็ค่อยๆเลื้อยหายเข้าไปในป่าลึก โดยทิ้งไว้เพียงร่องรอยน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง และก้อนหินที่แตกสลาย ซึ่งยังคงมีพลังของชีวิตหลงเหลืออยู่ ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนในบ้านหินผาจึงเรียกขานอสรพิษนั้นว่า พญางูศิลา หรืออสรพิษแห่งวารี และพวกเขาก็ไม่เคยกลัวงูอีกเลย แต่กลับเคารพมันในฐานะผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ และเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ที่สามารถปลุกแม้กระทั่งหินที่หลับใหลให้ตื่นขึ้นมาได้